สวัสดีครับผมนายธีรคมใจปอดครับ
ผมนายสุภชัยคำวงใสครับ
วันนี้ได้รับรางวัล CEO Award ครับ เป็นรางวัลที่ภาคภูมิใจมากแล้วก็เป็นรางวัลต้นปี ด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เป็นรางวัลที่มอบให้กับแบรนด์ของสร้างสรรค์ที่เราทำมาครับสร้างสรรค์เกิดมาได้เพราะว่าการมีความจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ที่ส่งทอดลงไปในการทำกาแฟให้ลูกค้าได้ชิมรสได้รับรสได้รับรู้ ครับ แล้วก็เกี่ยวกับความชอบของ การ ทำลายบนหน้ากาแฟด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็มันก็เลยเกิดคำว่าสร้างสรรค์ขึ้นมาเป็นกาแฟสร้างสรรค์ขึ้นมาครับ
กาแฟสร้างสรรค์เป็นกาแฟประเภทสำหรับคนที่ชอบทานกาแฟเป็นประจำครับทั้งเรื่องรสชาติของเราที่เป็นจุดเด่นซึ่งจะแตกต่างจากแบรนด์อื่นนะครับแล้วก็ด้วยราคาที่สมเหตุสมผลครับสามารถ เข้าถึงได้ง่ายสำหรับคนที่ทานประจำ
กลยุทธ์ในการทำตลาดตอนนี้ก็คือสร้างสรรค์ของเราอะตอนนี้มีทั้งหมดอยู่ 12 สาขาที่เชียงใหม่นะครับแล้วก็จะกระจายออกจากจังหวัดต่างจังหวัด แต่ในอนาคตนี้ ของเราจะมีทั้งแบบเป็นคาเฟ่และก็จะแบบเป็น kiosk ที่คือให้ลูกค้าได้เลือกในการซื้อแฟรนไชส์นะฮะ
ในมุมมองผมมองว่าแบรนด์กาแฟ มีการเติบโตที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับจากเมื่อก่อน แล้วมาถึงตอนนี้ครับมีการเติบโตที่ มีความต้องการของตลาดสูงมากครับเพราะว่าความต้องการของคนก็สามารถทานตั้งแต่ตอนนี้เมื่อก่อนคนแก่หรือว่าเด็กเงี้ยไม่ค่อยทานแต่ ตอนนี้
เริ่ม
สังคมเริ่มปรับ
ใช่
ก็มีการทานที่มากขึ้นการบริโภคที่มากขึ้นครับก็ตลาดก็โตขึ้นเรื่อยๆครับ
ถ้า ลูกค้าคนไหนสนใจธุรกิจแฟรนไชส์นะครับก็ ติดต่อได้ที่เบอร์ 081 ครับ 023 0976 คือเบอร์ผมแล้วก็เบอร์ของ
ครับ
บอม
081ครับ289 7968ครับ
ครับ
ก็สามารถสอบถามทั้งรายละเอียดข้อมูลเบื้องต้นได้ครับผมเรื่องราคาหรือเรื่องทำเลเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาปรับจูนเข้าหากัน
รายละเอียด คือเราทำเม็ดกาแฟมาตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ผลิตให้ผู้บริโภคก็คือปลายน้ำเลย ว่าเราของเราอ่ะจะมีเอกลักษณ์ของการทำ blend ของเราขึ้นมาก็คือสร้างสรรค์ blend ก็คือเม็ดกาแฟที่มาจากของเราโดยเฉพาะ อันนี้ครับคือเป็น character ของสร้างสรรค์ที่ว่าลูกค้าดื่มประจำดื่มทุกวันเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าตัวนี้คือกาแฟของเราครับแล้วก็ สามารถที่จะแบบ ต่อยอดไปอีกได้ก็คือลูกค้า เป็นลูกค้าประจำซื้อทุกวันซ้ำๆๆเขาก็อยากเปิดคาเฟ่เปิด shop ก็เนี่ยครับก็มาซื้อแฟรนไชส์เราอย่างเงี้ยครับผม ของผมมันจะเป็น local brand นะครับเป็นแบรนด์จากเชียงใหม่ก็คือเชียงใหม่ที่เดียวอาจจะมีหลายที่หลายจังหวัดนะครับแต่ถ้าทำไมลูกค้าถึงเลือกเราเพราะว่า ของเราอ่ะ เราให้การสนับสนุนชุมชนนะ ก็คืออย่างนมอย่างเมล็ดกาแฟหรือเอยหรือว่าโรงคั่วเอยก็อยู่ในจังหวัดพื้นที่ทั้งหมดนมก็ต้องใช้ของคนเชียงใหม่ เม็ดกาแฟก็ใช้มาจากเชียงใหม่เหมือนกันครับแล้วก็การคั่วกาแฟก็คั่วเราคั่วกันเอง เราก็เลยมันก็เลยทำให้เอกลักษณ์ของสร้างสรรค์มันเกิดขึ้นมา แล้วคนที่มาชิมเขาจะรู้ครับ ก็ผมก็อยากจะเชิญชวน ผู้ประกอบการท่านอื่นนะครับว่าถ้าเราได้สนับสนุนหรือว่าส่งเสริมคนที่อยู่รอบข้างที่อยู่ในตำบลหรือว่าอยู่ในอำเภอหรือว่าจังหวัดเดียวกัน ก็ตามนะครับ ตรงนี้จะเป็นเหตุทำให้ คน พื้นที่เหล่านี้ได้มีรายได้ได้มีรายได้ได้สร้างรายได้ชุมชนมีรายได้ เกิดสังคมที่ดีเกิดการเกื้อหนุนซึ่งกันและกันมันก็จะทำให้แบรนด์ของแต่ละจังหวัดหรือว่าแบรนด์ของแต่ละของผู้ประกอบการแต่ละคนเนี่ยก็อาจจะชูขึ้น ได้ไวขึ้น ครับแล้วก็อาจจะเป็น สร้างแบบเราหมายถึงว่าเรา ส่งเสริมและสร้างความมั่นใจให้ผู้บริโภคเพราะว่าผู้บริโภคส่วนใหญ่ที่อยู่ที่จังหวัดที่ต่างจังหวัดนะฮะเขาก็จะบริโภคของจังหวัดนั้นๆอยู่แล้ว ใช่ไหมฮะเพราะว่าแบรนด์เป็น local brand ครับคำว่า local brand ก็คือแบรนด์ที่อยู่ ในจังหวัดนั้นเลยครับผมเราก็อยากจะฝากให้ทางผู้ประกอบการท่านอื่นนะฮะถ้าส่งเสริมได้ส่งเสริมครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ครับ